บุรุษ 4 คู่ นับเรียงตัวเป็น 8 บุคคล คือใครเนี่ยหลายๆคนยังสงสัย เพราะว่าอยู่ในบทสังฆคุณนะว่าเวลาเราไป สวดแล้วนะใน EP 1ก็ EP ของ พระสังฆคุณเนี่ยจะบอกว่ามีอยู่ 4 อย่าง สำหรับทำเพื่อตนเองทำไปแล้วจะเกิดยังไงเกิดผลอะไรนะ ในการทำปฏิบัติทำเพื่อตนเองมีสุปฏิปันโนนะอุชุปฏิปันโน ญายปฏิปันโนแล้วก็สามีจิปฏิปันโนเนี่ยอันนั้นคือ การปฏิบัติ การที่ท่าน ปฏิบัติอย่างนั้นนะท่านปฏิบัติให้มันเกิด รูปแบบที่มันมีความชัดเจนอย่างนั้นนะเขาเรียกว่าสุปฏิปันโนหรือว่าทำ อุชุปฏิธรรมตรงไปถึงจิตเนี่ยตรงเข้าไปที่จิตเนี่ยบางคนอาจจะตรงทำตรงเทมอะไรก็ว่าไปก็แต่ว่าอันนั้นมันเป็นแค่ความจำในการทำที่ตรงไปจิตนี่จิตมันจะมีทั้ง รูปเวทนาสัญญาสังขารที่มันอยู่ในนั้นนะมันเป็นอาการของจิต แล้วก็จะมีบทแต่ตรงนี้เราว่า ยัตถิทางใช่ไหมเนี่ยยัตถิทางจัตตาริปุริสาย ยุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อันนี้แหละที่ทำให้บางคนก็ไป เข้าจำศีลบ้างไป ก็เรียกว่าไปอะไรไปเนกขมะใช่ไหมหรือว่าไปจำศีลอุโบสถ หรือว่าไปวัดเนี่ยไปทำวัดสวดมนต์เนี่ยก็จะไป มีบางวัดท่านก็แปลหรือว่าไปฟังใน YouTube อะไรต่างๆแล้วแต่ละแปลว่า บุรุษสี่คู่นับเรียงตัวเป็น8บุคคลนะเอ๊ะมันไข่วะเนี่ย บางคนก็ไปนึกว่าเป็นพระอาจารย์เป็นอรหันต์ที่อยู่ในบ้านเราเป็นหรือไม่ก็บางคนก็เป็น สี่คู่แปดบุรุษเป็นพระไปอะไรอรหันต์สี่ทิศอรหันต์แปดทิศ มีพระอานนท์พระโกฏัญญะพระอะไรไปโน่นนะ <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยท่านยกตัวอย่างว่าผู้ที่ปฏิบัติตาม พระธรรมของท่านเนี่ย ปฏิบัติจนได้จนเป็นสตุปฏิปโนเป็นอุชุปฏิปโนเป็นญายปฏิปโนแล้วก็สามีจิปฏิปโนนะ ท่านเหล่านั้นน่ะจะบรรลุ หรือว่าจะเป็นบุรุษสี่คู่ก็คือคู่ที่หนึ่งก็คือโสดาปัตติมรรค อันนี้เป็นชื่อเรียกนะโสดาปัตติมรรคบางคนจะเป็นเรียกเป็นตำแหน่งเป็นอะไรว่าอยากเป็นโสดาบุงโสดาบันน่ะโสดาปัตติมรรคก็คือ โสดาบันนั่นแหละนะโสดาบัน มรรคก็คือกำลังปฏิบัติอยู่กำลังเดินทางอยู่มรรคเนี่ยกำลังเดินทางอยู่ผลนี่คือเกิดแล้ว สกิทาคามีมรรคสกิทาคามีผลอันนี้ก็ดับที่สองไว้คู่ที่สองคู่ที่สามอนาคามีมรรคอนาคามีผลคู่ที่สามอรหันตมรรคอรหันตผล เอาแล้วมรรคกับผลเนี่ยมันต่างกันยังไง